หวาย หวายครับหวายตลาดนัดนาคู หวายอันนี้ยอดบักพร้าวเด้อนี่ ปาดโธ่
เอาละจ้าหวายค่ะหวาย
น่าสนใจแต่หวาย มัดเท่าไหร่ล่ะครับหวาย
หวายบ่ค่ะ มัดละ60 บาทจ้าคุณน่ะอันนี้สามมัด200จ้านี่ 200 บาทจ้า
โอ้ โหอันนี้ 200คือสามารถใส่ถุงแล้ว
จ้าสามมัด200 งามๆเลยจ้า
ตลาดนัดวันเสาร์อำเภอนาคูจังหวัดกาฬสินธุ์ถ้าอยากกินหวายให้มาตลาดนัดนาคูวันเสาร์ตอนเช้า
ใหม่ๆสดๆจ้า
ใหม่ๆสดๆจากภูพาน
จ้าหวายภูพานค่ะ
นะครับแมนเมด พักหยังก่อนนี่ไหม
อันไหนค่ะ ผักกาดงาค่ะ
โอ้ผักกาดหญ้าผักตะเปะ
ลูกไผ่ขายค่ะ
โอ้ <laughs> ผักกาดหญ้า
จ้า
แต่ว่าลูกไผ่ผู้ขาย
จ้า
ชัดเจนเลย เห็ด โอ้นะครับเอาขายดีไหมค่ะขอบคุณหลายๆเด้อ
จ้า
หญ้าปลูกผักกาดหญ้าแต่ว่าลูกไผ่มาขาย <laughs>
ผักกาดหญ้าลูกไผ่ขาย
เออผักกาดหญ้าลูกไผ่ขาย มันหน่วยใหญ่แต่โอ้ หน่วยยิ้มหวานเนาะเห็นบอกมันหน่วยใหญ่แต่ว่าบอกใหญ่เลย ได้ประโยชน์เลย
แม่น
บักพร้าวน้ำมะพร้าว
มันหนัก
มันหนัก
เออมันหนัก
มันใหญ่บ่
มันใหญ่
เอาคุณตาว่าไป คุณตาอายุ90 ปีเลยยังฮอดนี่อยู่ ผมตามเรามาอยู่ <laughs> โอ้นะครับแมนหมดเด้อเนี่ยของหัวของหวานแมนหมด
วุ้นมะพร้าวค่ะ10 บาทค่ะ
วุ้นมะพร้าว แมงสะดิ้ง
แมงสดิ้ง
ขวดสดๆเลย
ครับ
หมดตัวนี่
ขายสดขายสดเลย
ขายสดขายสด
นะทอดแล้วบ่บัดนี้
โอ้แมงสะดิ้งแมงสะดิ้ง ประจำเลยนี่คุณย่าตัวเลย ขายดีขายดี วุ้นมะพร้าวป่ะครับ
วุ้นมะพร้าวค่ะวุ้นน้ำมะพร้าวอ่อน
วุ้นมะพร้าว มะพร้าวอ่อนน้ำมะพร้าวอ่อน
น้ำมะพร้าว
น้ำมะพร้าวอ่อนข้าวปลายข้าว
ข้าวเหนียวดำ
กำ ข้าวเหนียวดำ ตลาดหน้าคู่วันเสาร์ครับ มาเรื่อยมาเรื่อยยังมือเสาร์เด้อ อันไหนก็อยากขายเดี๋ยวนี้
ผักสะแงะอยากขายจ้า
ใส่ละผักสะแงะ
นี่ไง
เอาอันนี้ผักสะแงะบ่นี่
จ้า
เอาของเจ้าคือบ่คือของหมู
เพราะว่า
เพราะว่า
ของหมูเป็นต้น
ของหมูเป็นต้น
ของผมน่ะเป็นหมากแก่มา
โอ้เป็นหมากแก่มา
จ้า
แล้วเอาไปปลูก
ไปเพาะ
เอาไปเพาะ
จ้า